น้องดาววีคิดสมาย
นี่พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ
เออ เปล่าค่ะ
กระโปรงฉัน นี่พวกคุณทำแบบนี้ทำไมคะ
ทำไมนะเหรอ
งานที่พวกคุณสองคนส่งผมมา มีจุดผิดอีกแล้วนะครับ ผมสั่งแก้ไปตั้งหลายครั้งแล้ว ยังไม่เห็นดีขึ้นเลย
ก็มันยากนี่ครับผู้จัดการ
งั้นพวกคุณก็ดูคุณฟ้าเป็นตัวอย่าง ทั้งๆที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานใหม่ แต่เขายังทำงานได้ดีกว่าพวกคุณสองคนเลย ถ้าพวกคุณไม่เข้าใจงานตรงไหน ทีหลังก็ลองถามคุณฟ้าดู เผื่อเขาจะช่วยสอนหรือแนะนำอะไรได้
แล้วทำไมฉันต้องลดตัวไปถามงานจากเด็กใหม่ด้วยแหวะ
ส่วนงานล่าสุดที่คุณฟ้าทำส่งไป ลูกค้าชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วด้วย
จริงเหรอคะ ต้องขอบคุณคุณปีเตอร์ด้วยนะคะ ที่ช่วยสอนงานให้กับฉัน ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่สามารถทำงานออกมาได้ดีแบบนี้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องสอนงานพนักงานใหม่อยู่แล้ว
แหม ก็แค่บังเอิญได้งานง่ายหรอก ลูกค้าเขาเลยชม
โอ้ย งานก็ยาก ผู้จัดการจะมาสั่งแก้อะไรก็ไม่รู้ต้องหลายรอบ
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามฉันได้เลยนะคะ เผื่อฉันพอจะช่วยอะไรได้บ้าง
นี่ แกเป็นแค่เด็กใหม่ อย่ามาทำตัวเกินหน้าเกินตาให้มากนักนะ เห็นผู้จัดการชมนิดชมหน่อย ทำมาเป็นอวดเก่ง คิดจะข่มรุ่นพี่แบบพวกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้อวดเก่งค่ะ แค่อยากจะช่วยให้งานมันออกมาดีแค่นั้นเอง
พวกฉันทำเองก็ได้ ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอย่างแกหรอก
ออกไปหาอะไรกินดีกว่า เห็นแล้วหงุดหงิด
เป็นเด็กใหม่ก็อยู่ส่วนเด็กใหม่ เดี๋ยวจะหาพวกฉันไม่เตือน
เฮ้ย แล้วมาดับอะไรตอนนี้เนี่ย ติดแล้ว เฮ้ย งานหายไปไหนหมดอ่ะ งานเร่งต้องรีบส่งลูกค้าพรุ่งนี้ด้วย สวยแล้ว
อยากจะรู้นะว่าถ้าคนเก่งของผู้จัดการไม่มีงานไปส่ง จะโดนอะไรบ้างนะ
ก็โดนด่าไง ทีนี้แหละ มันโดนชุดใหญ่แน่
แกคอยดูนะ วันนี้มันโดนระเบิดลงแน่
ดูจากหน้าผู้จัดการแล้ว น่าจะใช่
คุณทำได้ดีมากเลยนะครับ ขนาดเป็นงานเร่ง คุณก็ยังเนี้ยบ ไม่มีผิดพลาดเลยสักจุด
ขอบคุณมากนะคะผู้จัดการ
เป็นไปได้ไงอ่ะ นี่พวกเราแกล้งมันแล้วนะ
มันต้องนั่งทำกลางคืนแน่ๆ มันถึงได้มีงานส่งแบบนี้
จริงๆ เมื่อคืนไฟดับด้วยค่ะ แต่ดีที่ฉันกดเซฟงานไว้ตลอด ก็เลยเปิดมาทำต่อได้
แหม คุณฟ้านี่รอบคอบจังเลยนะครับ บริษัทเราโชคดีจริงๆ ที่รับคุณเข้าทำงาน
หืม เก่งนักนะแก พวกฉันทำขนาดนี้แล้ว ยังเอาตัวรอดได้
อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงบริษัท ขอเชิญทุกคนมาร่วมงานด้วยนะครับ
งานเลี้ยง งานเลี้ยงอะไรเหรอครับผู้จัดการ
ผมยังบอกไม่ได้หรอกครับ มันเป็นเซอร์ไพรส์
ส่งน้ำหน้า ใครใช้ให้แกมาทำตัวเด่นกว่าพวกฉันล่ะ
มีอย่างที่ไหน เป็นแค่เด็กใหม่ แต่ทำตัวเด่นเกินรุ่นพี่อย่างพวกฉัน
พวกคุณสองคนพอได้แล้ว ผมว่านี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ
ไม่พอหรอกค่ะ เป็นเพราะมัน เลยทำให้พวกฉันโดนตำหนิไปซะหมด
พวกเราก็ทำงานเหมือนกันผู้จัดการไม่เห็นจะชมพวกเราบ้างเลยชมแต่อีนี่
พวกคุณหยุดพฤติกรรมแบบนี้เถอะครับก่อนที่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน
เดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องอะไรคะ
ก็คนที่พวกคุณกำลังกลั่นแกล้งอยู่ เขาเป็นลูกเจ้าของบริษัทยังไงล่ะครับ
ลูกเจ้าของบริษัทเหรอคะ
ใช่ นี่คือคุณฟ้า ทายาทคนเดียวของตระกูลจิตรชื่นฤทัยเจ้าของบริษัทของเรา
นี่มันเรื่องจริงเหรอครับผู้จัดการ
จริงสิครับ และที่ผมจัดงานเลี้ยงวันนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบเรื่องนี้นี่แหละครับ
และที่ฉันไม่บอกใคร เพราะว่าฉันอยากใช้ความสามารถของตัวเองในการทำงานที่นี่ ไม่ใช่เส้นสาย
พวกเราขอโทษนะครับคุณฟ้า
ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะพวกเรารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆค่ะ
จำไว้นะคะ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเป็นคนของใคร
ครั้งนี้ผมจะให้อภัยเพราะเห็นแก่คุณฟ้า แต่ถ้ายังมีครั้งหน้าอีกผมไม่เอาพวกคุณไว้แน่
ทราบแล้วค่ะทราบแล้วค่ะพวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ขอบคุณผู้จัดการแล้วก็คุณฟ้ามากเลยนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ทำมาสิ
เตรียมบัตรพนักงานให้พร้อมเข้าประชุมออนไลน์ด่วน
หนูขอเข้าร่วมประชุมด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้เธอเป็นผู้จัดการหรือไง
หนูมาประชุมในตำแหน่งที่ใหญ่กว่าผู้จัดการค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แค่นี้ก่อนนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวจะไปไหนเอากระเป๋าฉันคืนมาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กลับมาสิเฮ้ย
อยู่เฉยๆไม่อายชาวบ้านเขาหรือไง เอ้าเสร็จแล้วขึ้นมาข้างบน
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยเอาเสื้อมาคืนผมก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยว เมื่อคืนไม่ได้ปิดคอมเหรอ
ก็ปิดอยู่นี่ไง ไม่เห็นมันเปิดเลย
ฉันเพิ่งปิดให้เมื่อเช้านี้ แกทำอะไรระวังหน่อยสิ
ระวัง พี่บีมจะให้ผมระวังใคร
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันละเกียจจริงๆเลยไอ้พวกที่โกงบริษัท
หนูเปล่านะคะ หนูแค่มาสายนะคะผู้จัดการ หนูไม่ได้โกง
นั่นแหละ เธอโกงเวลาของบริษัท ทุกวินาทีที่นี่มันมีค่า การที่เธอมาสาย ก็เท่ากับว่าเธอโกง ขี้โกง
แผนกเรามีกันอยู่แค่สองคน ใครมันจะขึ้นมาดูข้อมูลทางบัญชีของเรา
เดี๋ยว ฉันถามจริงๆเถอะ ในสมองแกเนี่ยมันบรรจุไปด้วยแกบหรือว่าขี้เลื่อย แกลืมไปแล้วเหรอ ว่ามีพนักงานมาใหม่ มันสามารถขึ้นมาบนแผนกเราได้
เออ
แล้วถ้ามันเห็นข้อมูลในคอมของแก แกคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฟ้องคุณจุ๋ม
ถูก
เออผู้จัดการคะ
อะไร
เมื่อวานหนูนึกขึ้นได้ หนูเจอข้อมูลทางบัญชีค่ะ
ข้อมูลทางบัญชี ทำไม
มีการสั่งซื้อตอนห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ซึ่งตอนนั้นบริษัทเราปิดแล้ว และยอดสั่งซื้อก็เวอร์เกินจริงด้วยค่ะ
อาจจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าด่วนก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นปกติของที่นี่
แต่สั่งซื้อสินค้าด่วนทุกวัน มันเป็นไปได้เหรอคะผู้จัดการ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เธอไม่ต้องยุ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แล้วไม่ต้องเรียกคนที่ผิดมาสอบสวนเหรอคะ
เธอเป็นผู้จัดการหรือไง
เปล่าค่ะ
แล้วทีหลังไม่ใช่คอมของตัวเอง ไม่ต้องมายุ่งของเขานะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ฉันซักแห้งมาให้แล้วค่ะ
จริงๆไม่ต้องลำบากซักมาก็ได้นะครับผมเอาไปซักเองที่บ้านก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณโดนตำหนิเพราะเมื่อเช้าเข้างานสายเหรอครับ
ถ้ามาสายแล้วโดนตำหนิ ฉันไม่คิดอะไรหรอกค่ะ แต่นี่ฉันจับได้ว่ามีการโกงเงินในบริษัท พอฉันไปบอกผู้จัดการแล้ว นอกจากจะไม่ตำหนิคนผิด ยังมาตำหนิฉันอีก
เอ๊ะนี่คุณเป็นพนักงานบริษัท แอล เค ที เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เออเปล่าครับ
แกจะเครียดทำไม ผู้จัดการเขาก็ออกตัวให้แล้วไง แกจะกลัวอะไรเดียว
กลัวตกงาน
กลัวทำไม ฉันยังไม่กลัวเลย
บีมเดียวเตรียมบัตรพนักงานให้พร้อมเข้าประชุมออนไลน์ด่วน
เข้าประชุม เรื่องอะไรครับผู้จัดการ
ก็เรื่องที่เธอสองคนโกงเงินบริษัทนะสิ
แต่ทั้งหมด มัน มันเป็นคำสั่งของผู้จัดการนะคะ
อย่าพูดไปนะ แล้วก็ไม่ต้องกระโตกกระตากด้วย เดี๋ยวในห้องประชุมฉันจะเป็นคนชี้แจงเอง
เออขอโทษค่ะ
เธอใช่ไหมที่เอาเรื่องทุจริตในสาขาไปฟ้องสำนักงานใหญ่
เออ หนูเปล่านะคะ
โกหก ถ้าเธอไม่ได้ฟ้อง แล้วเขาจะเรียกพวกฉันเข้าประชุมออนไลน์ได้ยังไง
เบอร์โทรหนูก็ไม่รู้จัก และหนูก็เพิ่งเข้ามาทำงานด้วย หนูจะเอาปัญญาที่ไหนไปฟ้องล่ะคะ
ช่างมันเตรียมเอกสารทางบัญชีให้พร้อมอีกครึ่งชั่วโมงเราจะต้องเข้าประชุมแล้ว
ครับผู้จัดการ
เออ ขอโทษนะคะผู้จัดการ
อะไร
หนูขอเข้าร่วมประชุมด้วยได้ไหมคะ หนูสามารถชี้แจงข้อมูลที่ผิดปกติทางบัญชีได้นะคะ
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะผู้จัดการ
ก็เพราะตำแหน่งพนักงานทดลองงานอย่างเธอ มันไม่ใหญ่พอที่จะเข้าร่วมประชุมนะสิ
แล้วคุณเดี่ยวกับคุณบีมล่ะคะทำไมถึงเข้าได้ทั้งๆที่เป็นพนักงานเหมือนกับหนู
เขาไม่ได้เข้าร่วมในตำแหน่งพนักงาน แต่เขาเข้าร่วมในตำแหน่งที่ปรึกษาของฉัน
อะไรนะ ตำแหน่งพนักงานทดลองงานไม่มีสิทธิ์เข้าห้องประชุม
ค่ะ เขาคงจะกันฉันไม่ให้ชี้แจงเกี่ยวกับการโกงเงินของบริษัท
แสดงว่าคนที่เขากันคุณต้องมีส่วนรู้เห็นในการโกงด้วย
ใช่ค่ะ นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวของสังคม คนที่เป็นคนใหญ่คนโต กลับคดโกงซะเอง คนที่ไม่มีเส้นไม่มีสาย ไม่มีเงินทอง อย่าได้คิดที่จะไปสู้กับเขาได้เลย
ถ้าอย่างนั้นคุณยิ่งต้องเข้าห้องประชุม
ก็ฉันบอกไปแล้วไงว่าตำแหน่งฉันเข้าห้องประชุมไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ ไปใช้ตำแหน่งอื่น
ฮะ ใช้ตำแหน่งอื่น
ใช่
ตำแหน่ง
นี่มันก็เลยมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผู้จัดการ ยังไม่เห็นคุณต้นข้าวโฟนอินเข้ามาเลยครับ
นั่นสิคะเขาลืมหรือเปล่าคะผู้จัดการ
ไม่น่าจะลืมนะ เธอเข้ามาทำไม
หนูเข้ามาร่วมประชุมชี้แจงข้อมูลทางบัญชีค่ะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าตำแหน่งของเธอไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุม
ขอโทษนะคะหนูไม่ได้มาประชุมในตำแหน่งพนักงานทดลองงานค่ะ หนูมาประชุมในตำแหน่งที่ใหญ่กว่าผู้จัดการค่ะ
หน่อยตำแหน่งใหญ่กว่าฉันเหรอ บีม
คะ
ไปดูสิว่ามันเอาป้ายตำแหน่งอะไรมา
ได้ค่ะผู้จัดการ
บีมตำแหน่งอะไรทำไมตกใจขนาดนั้น
ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่ง ซี อี โอ ค่ะผู้จัดการ
ซี อี โอ
ใช่ค่ะผู้จัดการ ตำรวจ
คุณจิรายุ
ผมมีข้อมูลที่พวกคุณโกงเงินบริษัท เตรียมตัวชดใช้กรรมได้เลย
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
คุณตำรวจผมแค่ทำตามคำสั่งครับ
ปล่อยฉันนะแกรู้ไหมว่าฉันรู้ใคร ปล่อยฉัน
ขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณช่วยบริษัทผม
ไม่เป็นไรค่ะบอส เมื่อเช้าบอสก็ให้เสื้อหนูยืมเหมือนกัน เราหายกันแล้วนะคะบอส
ไม่หายครับจับคนโกงเงินของบริษัทสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ผมเลี้ยงข้าวเย็นคุณหนึ่งมื้อ ห้ามปฏิเสธด้วยเพราะนี่คือคำสั่งของประธานบริษัท
ค่ะ บอส
ขอบคุณครับ
ค่ะ